เกิดเป็นเดรัจฉาน เพราะเป็นโรคทางวิญญาณ เพราะฉะนั้นสุขภาพของมนุษย์เนี่ยมี3ตัวสุขภาพกายท่านมองเห็นได้ท่านรักษาอยู่ในโรงพยาบาลสุขภาพจิตไปในโรงพยาบาลโรคจิตเห็นชัดเลย เอาก้อนหินมาตั้งเรียงกันนี่รถเบนซ์นี่บีเอ็มนี่รถอะไรอะทั้งที่เป็นก้อนหิน เข้าใจนะ นั่นแหละสุขภาพจิตไม่ดี ส่วนสุขภาพทางวิญญาณไม่ดีก็จิตตกเป็นทาสไงใครพูดขัดหูหน่อยแล้วโกรธนะพวกสุขภาพทางวิญญาณไม่ดี เนี่ยเพราะฉะนั้นใครๆก็อยากมีตัวเนี้ยดีก็ต้องพัฒนาด้วยตัวเอง พัฒนาตัวเองก็ถ้าอยากจะสุขภาพทางกายดีก็ต้องกินอาหารดีๆยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ชายนะผู้ชายกินตัวนี้ดี ถ้าผู้ชายนี่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะกินตัวนี้ดี ไอ้ไลโคพีนที่มันอยู่ในมะเขือเทศเนี่ย เดี๋ยวสุขภาพกายมันดีไม่ต้องไปผ่านี่คืออาหารดีครับ น้ำมันถั่วเหลืองข้าวโพดเมล็ดทานตะวันน้ำมันงาดอกคำฝอยมะกอกรำข้าวน้ำมันปลาพวกนี้กินแล้วไม่มีไอ้ไขมันคอเลสเตอรอลไปเกาะผนังนะ ใช่ไหม ลดเนื้อหมูเบคอนไส้กรอกแฮม กินปลาให้มากเนี่ยคนอายุ90ที่ผมไปมา2 วันเนี่ยแข็งแรงนะแกชอบกินปลาไอ้คนนั้นลดหมด เครื่องในสัตว์อะไรไม่เอาตับไก่พวกทอดไปเอาปิ้งเอาต้มนะ กินเมล็ดพวกกากใยนี่กินเยอะๆนี่คือกินอาหารดีๆต้องกินอย่างนี้นะ ซึ่งความเห็นในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกมากท่านดูบัญชานะ อาหารดีเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยนะ เขาจะกินโปรตีนเยอะใช่ไหม แป้งก็มากผักผลไม้นิดเดียว แต่ปรากฏว่าอาหารดีของคนไทยเนี่ยผักผลไม้ต้องเยอะโปรตีนน้อย ทางเหนือก็กินไอ้พวกจิ้งกุ่งแมงมันไอ้อะไรนะ โปรตีนน้อย เห็นไหมเดี๋ยวนี้อาหารไทยฮิตในฝรั่งเนี่ยเพราะอย่างนี้ เนี่ยคืออาหารดี พวกสารเคมีในอาหารเนี่ยอันตรายมากเลยเดี๋ยวนี้ท่านดูในโรงพยาบาลจะเห็นนะคนเป็นมะเร็งกันเยอะผมเห็นแล้วสงสาร มันเป็นเรื่องอาหารและก็จิตใจสองอันประกอบกัน ถ้าทำให้จิตใจเป็นอิสระได้กินอาหารพิถีพิถันเลือกได้เนี่ยมันไม่เป็นนะผมก็เจอผู้หญิงแก่คนอายุ90แล้วแกมาฝึกกรรมฐานเนี่ย โอ้โหดีดีมากๆเลยแข็งแรงลุกขึ้นเดินนั่งสบายมากเลย ผมก็เรียกแกอุ้ยนะคนทางเหนือก็เรียกผู้หญิงแก่ๆว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยชอบกินอะไรผักริมรั้วแต่คนชนบท อุ้ยไม่กินเนื้อหมูเลยกินปลาไก่ก็ไม่กินกินเนื้อปลา แล้วก็เรื่องคนอื่นอุ้ยไม่เอามาแบกเป็นของตัวเองมันเป็นเรื่องของเขาอุ้ยทำจิตเป็นอิสระนี่แหละครับ หลัก เข้าใจนะ ทั้งกายและจิตใจต้องสัมพันธ์กัน เนี่ยเขาเขียนให้ดูคร่าวๆแค่นั้นเองนะ นอกจากร่างกายจะแข็งแรงต้องทำอารมณ์ให้ดีด้วยนะแต่ท่านดูอารมณ์ดีเป็นอย่างนี้นะ ไอ้ตัวนี้ดีครับ มันเป็นผลงานของ การวิจัย3มหาวิทยาลัย โตเกียวกินจิแล้วก็เกษตรเขาพบว่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่น้ำนี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเขาทำเป็นซองเหมือนได้ชากันนะเอามาชงปั๊บโอ้เหมือนกับกินน้ำต้มยำเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนะแล้วคนทำนี่เป็นเภสัชนะเป็นเภสัชกรทำเนี่ยเทะเลย เรา ก็กินอย่างเงี้ย นะ เอาละมันเวลาน้อยเอาแค่นั้นก่อนเดี๋ยวก็เอาเรื่องอื่น เอาละถ้าจะมีสุขภาพดีเนี่ยเราต้องพิถีพิถันเรื่องนี้นะครับ ใครๆก็เลือกที่จะมีอายุยืนยาวใช่ไหม การมีอายุยืนยาวเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ถ้าอายุยืนแล้วขาดสติสั่งสมบาปมากซวยเลยครับ มันจะตายไม่ดีตายแล้วไปเกิดไม่ดี แต่ถ้าอายุยืนยาวแล้วมีสติปัญญานะสั่งสมบุญบารมีนะมันดีครับเพราะฉะนั้นอายุยืนยาวเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียสุดแต่ว่าเราจะยืนยาวบวกหรือลบแค่นั้นเอง วิธีทำให้อายุยืนยาวต้องเว้นการฆ่าสัตว์หรือเบียดเบียนสัตว์ อันนี้อันแรกเลยต้องเว้นนะเพราะยิ่งฆ่าเท่าไหร่อายุสั้นเท่านั้นนะ อันนี้ชัดมากเลยผมเห็นหลายคนละไอ้คนขายไก่ทอดทั้งสองรายตายไปแล้วที่เชียงใหม่ยังหนุ่มๆเลยสาวๆตายไปแล้วครับ อีกคนหนึ่งที่แม่ฮ่องสอนอาชีพซื้อไก่เป็นชาวบ้านมาแล้วก็ฆ่าเป็น ถอนขนแล้วก็ไปขายเป็นไก่สดในตลาดตายไปแล้วครับ ตายด้วยมีดที่ตัวเองเชือดคอไก่อะแกไปได้สามีคนที่สามเอาไอ้มีดตัวเองอะเชือดคอภรรยาตายไปเลย เดี๋ยวนี้อยู่ในคุกที่แม่ฮ่องสอน เนี่ยต้องเว้นจากการฆ่าให้ได้และอายุจะยืนยาวนะครับ อาหารดีอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยอากาศต้องดี อารมณ์ต้องดีอารมณ์เดี๋ยวนี้ทางสาธารณสุขเขาเรียกว่าอะไร EQ ใช่ไหม ฉลาดทางอารมณ์ EQ ดี ดูผู้บรรยาย30 ปีทำอะไรเงี้ย ใครจะด่าใครจะว่าใครจะอะไรมันเรื่องของเขาเรารู้เท่าทันมันก็สบายมากเลย ใช่ไหม ขนาดคนมันโทรมาคุยเรื่องขยะทั้งนั้นเนี่ยเราก็ฟังจนจบเสร็จแล้วก็จบกันไปเลยมันเหมือนกับโถให้เขาระบายเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไป ใช่ไหมเราก็ไม่ได้หงุดหงิดนะ เนี่ยเราก็ต้องเนี่ยคือเป็นที่พึ่งของคนอื่นนะ แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยทุกอย่างทุกขณะตื่นมาก็สบายเลยเนี่ยไม่เห็นไม่ต้องไปหงุดหงิดอะไรเลยแต่ก็จะทำงี้ได้ตั้ง30 ปีนะครับ ออกกำลังกายดีทำอะไรด้วยตัวเอง นะอย่างคนที่90เมื่อ2 วันที่ไปงานเนี่ยจะทำอะไรด้วยตัวเองนะ อย่างคุณผู้หญิงที่เคยฝึกกรรมฐานนะอายุ90นั่นก็ทำงานด้วยตัวเองอย่าไปแจ๋วเอาน้ำมากินแก้วนึงแจ๋วเอาเสื้อผ้าไปซักอะไรก็ไม่ทำด้วยตัวเองนะครับ ขับถ่ายดีขับถ่ายดีก็คือเช้าเย็นถ้าทำได้ก็ดีเดี๋ยวนี้เขามีอะไรนะแค่ทางเลือกไม่ดีท็อกใช่ไหม ถ้าทำได้ก็ดีนะเอาของเสียออกพักผ่อนดีถ้าทำได้อย่างนี้ ไอ้สุขภาพอายุจะยืน อีกอันหนึ่งเลือกที่จะมีความสุขพระพุทธเจ้า รู้จริงนะบอกให้เลิก ลดละเลิกสุขที่เกิดจากตาเห็นรูปสวยๆจมูกได้กลิ่นหอมๆหูได้ยินเสียงเพราะๆให้ลดละเลิกเพราะพวกนี้อายุสั้นราคาแพงและที่สำคัญมันมีทุกข์เจือปน มันมีทุกข์เจือปนให้ลดละแล้วก็เลิกให้ได้แล้วไปหาความสุขจากจิตสงบ และจิตเป็นอิสระนี่สุดยอดของความสุข เดี๋ยวนี้ผู้บรรยายก็ ทำตามพระพุทธเจ้าลดละแล้วก็พยายามเลิก นานๆก็จะไปเจอแต่ก็ไม่ได้ติดใจจิตไม่ตกเป็นทาสพวกนี้หมด แต่ก็ไปหาจิตสงบ แล้วก็จิตเป็นอิสระ เพราะพวกนี้มันหาได้ อย่างไอ้จิตนิ่งเนี่ยก็มีศีลเป็นพื้นฐานต้องมีศีลก่อนแล้วก็เจริญสติพัฒนาจิตให้มีสติจิตมันก็นิ่งขณะเดียวกันถ้าเราสร้างปัญญาขึ้นได้จิตมันก็เป็นอิสระได้ เนี่ยความสุขอย่างนี้เราก็หาได้นะครับ เลือกที่จะมีชีวิตอย่างมีคุณค่าเพราะเรารู้แล้วนี่เราเกิดมาแวบเดียวเดี๋ยวไปแล้ว อยู่อย่างมีคุณค่าไม่ให้เวลามันสูญเปล่าก็อยู่อย่างมักน้อย พออยู่พอกินสุดยอดเลยพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย พออยู่พอกินครับ แล้วเราหาเงินนิดเดียวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวนิดเดียวแค่นั้นเองใช้ไอคิวที่ได้มาพอแล้วครับ ขอให้มักน้อยแต่คนทุกวันนี้ที่มีปัญหาเพราะมันไปแสวงหากามมาสุขแล้วมันมักมาก เป็นหนี้เป็นสินก็เพราะไอ้มักมากเลยล่ะครับ ถ้าท่านทำจิตนิ่งๆขึ้นไปห้างสรรพสินค้าดูซิว่าอะไรจำเป็นกับชีวิตแทบจะหาไม่ได้เลย แทบจะหาไม่ได้เลยครับ มีอยู่วันผมเดินขึ้นไป มันเปิดได้ยังไงอะถ้าคนอย่างผมทั้งหมดเลยเป็นอย่างผมนะเจ๊ง ขายไม่ออก มันเกินจำเป็นของชีวิตนะใช่ไหม เพราะเราลดละเลิกกามสุขแล้วเราก็หาสุขจิตสงบและไอ้ที่มันจะทำให้ร่างกายนี้อยู่ได้มันนิดเดียวแค่นั้นเองเงินเดือนแค่นี้พอแล้วมักน้อยอันที่สองสันโดษสันโดษทำให้สุขใจพอใจในสิ่งที่เป็นมีตนเป็นตนมีตนเองได้รับเนี่ยสันโดษ สันโดษก็คือพอใจในสิ่งที่ตนเป็นตนมีตนได้รับแต่ต้องทำเต็มที่ ผมเนี่ยเราเป็นคนสันโดษ พอสันโดษได้ก็สุขใจเลยอย่าไปเทียบคนอื่นคนโง่นะที่เอาเรื่องของเราไปเทียบคนอื่นเขาดีกับเราเขาเด่นกับเราทำไมเราทำงานแล้วทำไมเขาก้าวหน้ากับเราอย่าไปเทียบเพราะบุญกรรมของเขากับของเรามันคนละบุญกัน เราต้องแข่งกับตัวเราที่เราอยากจะเป็น อย่าไปแข่งกับคนอื่นถ้าแข่งคนอื่นทุกข์เขาเรียกว่าไม่สันโดษ ตัวเราที่อยากจะเป็นในอุดมคติเนี่ยเราอยากจะเป็นคนยังไงแล้วดูปัจจุบันมันต่างกันแค่ไหนเราพยายามแข่งกับตัวเองนะมันสุดยอดเลย เข้าใจนะแต่คนส่วนใหญ่ไปแข่งกับคนอื่นนี่ผิดนะมองผิดนะก็ทุกข์นะครับ ถ้าเลือกจะมีชีวิตอย่างมีคุณค่าต้องมักน้อยสันโดษและก็ต้องมีสาระ คิดพูดทำกินอยู่ดูทุกอย่างประโยชน์ มีสาระ กระเป๋าที่ถือเนี่ย สาระจริงๆคือเก็บของไม่ให้ตกกี่ตังค์ หมื่นไหม 8,000ไหมไม่ใช่เลย